สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมาเก็บผักนะคะ ก็จะมีกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งดอกเนาะ แล้วก็กระเจี๊ยบกับแตงกวานะคะ แล้วก็จะเล็มกวางตุ้งดอกนะคะ ตรงนี้เนาะ พอตัดออกไปแล้วก็จะรื้อพรวนดินนะคะ แล้วก็จะเอามะเขือเทศมาปลูกเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะให้เขาออกดอกแล้วก็เอาไว้เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ประมาณ 10 กว่าต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดกวางตุ้งดอกตรงนี้ค่ะ ตัดแล้วก็รื้อแปลงนะคะ เอามะเขือเทศมาปลูกเนาะ เพราะว่าเราเพาะมะเขือเทศไว้เยอะเลยค่ะ ประมาณ 3-4 กระถางนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะค่ะ พื้นที่แปลงแค่นี้ก็คงปลูกไม่หมดนะคะ แต่ก็ต้องปลูกเนาะ แล้วค่อยปลูกลงกระถางอะค่ะ นี่ค่ะก็ตัดมาแล้วนะคะ แล้วก็ถอนรากนะคะ กองไว้ตรงนู้นเนาะ แล้วก็เห็นต้นที่เราตัดไปก่อนหน้านี้นะคะ แตกยอดแตกแขนงใหม่แล้วนะคะ ก็มีการเสียดายนิดนึงเนาะ แต่ก็ต้องถอนนะคะ เพราะว่าจะเอาพื้นที่มาปลูกมะเขือเทศเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาไว้นะคะ ก็สามารถเก็บยอดกินได้อีกอะค่ะ แตกขึ้นมาหลายยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาใบแก่ใบเหลืองออกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บแตงกวากับกระเจี๊ยบกันต่อค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแตงกวารุ่นที่2นะคะ หลังจากวันนั้นที่เราเก็บไป4ลูกเนาะ ก็เป็นรุ่นแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2นะคะ โดนแมลงวันทองเจาะไปแล้วเนาะ วันนี้ก็จะเก็บได้3ลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เก็บได้3ลูกเนาะวันนี้เป็นแตงกวารุ่นที่2นะคะ รุ่นที่3ก็จะมีอยู่ประมาณ2ลูกนะคะที่อีกไม่กี่วันก็จะเก็บได้นะคะ นี่ค่ะลูกหนึ่งนะคะ อีก2วันนะคะ อีก2วันก็เก็บได้อีกแล้วเนาะ กระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบแม่น้อยนะคะ ช่องน้อยทำสวนเนาะให้เมล็ดพันธุ์มานะคะ ฝักยาวฝักใหญ่ค่ะ เว้นวันเดียวนะคะ ดูดิ ไม่เก็บก็แก่นะคะ เว้นวันเดียวค่ะ โตไวมาก ถ้าไม่เก็บก็แก่ทิ้งนะเสียดายค่ะ ตรงนู้นนะคะ อีกลูกหนึ่งที่เก็บได้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวตัดก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันค่ะ ว่าจะได้กี่ฝัก นี่ค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ วันนี้ได้5ฝักเนาะ ก็มีกระเจี๊ยบ5ฝัก แตงกวา3ลูก แล้วก็มีกวางตุ้งอีก1กองนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เก็บผักสวนครัวนะคะ เล็กๆน้อยๆในสวนวนไปค่ะ ปลูกผักกินเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีก็ได้กินนะคะ ได้ผลผลิตอยู่เนาะ อย่างที่สวนเราทำมานะคะ ก็ใช้แค่น้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยคอกแค่นั้นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยค่ะ นี่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกการติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ